ห้า ร้านแนะนำอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย ร้านแนะนำร้านที่หนึ่งนะคะ คือร้านเฝอลุงโฮค่ะ พิกัดอยู่ใกล้ๆกับหอนาฬิการาชบุรี อยากทานสิ่งใดติ๊กติ๊กติ๊กลงไปในกระดาษได้เลยนะคะ เราใส่เนื้อแล้วก็จัดเนื้อมาเยอะแยะเลยค่ะ โออิชิกรีนทีในขวดแก้วคือเด็ดน้ำซุปมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาอธิบายน้ำจิ้มกันนะ เพราะเราไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้
อันนี้จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ฮอยซิงซอส อันนี้เป็นซอสพริกนะคะ จะออกเผ็ดๆหน่อยนะคะ เหมือนซอสพริกบ้านเราเลย เขาบอกว่าให้ผสมกันนะคะ ผสมแล้วอร่อยมากนะคะ เติมมะนาวลงไปอีกนิดนึง
เนื้อตอกไข่นะคะลูกค้า
เนื้อตอกไข่
เนื้อปลานะคะปลาหมึกสดเนื้อหมักงา
เนื้อหมักงา
เนื้อปลากัดค่ะวุ้นเส้น
พี่หนูสั่งเฝออีกที่หนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
เพิ่มเฝอเลย
อืม อร่อยมาก เนื้อดีมาก เนื้อดีมากเลยทุกคน ประทับใจมากทุกคน เส้นเฝอ เนื้อหมักงา
ใช่ค่ะอันนี้มาวนมันจะมีมันแทรกอยู่ในเนื้อ
ว่ะ อืม
ใบพายสีแดง
โอ้ใบพาย โอเค โอ้ยใจดี แดงก่ำเลย
เนื้อดี น้ำจิ้มดี ไปตำกันจ้ะ อร่อยมาก แนะนำเลย และร้านที่สองคือร้านลุงเล็กอาหารอีสานอยู่เยื้องๆกับแยกเข้าตลาดศรีเมืองจ้า ที่นี่นอกจากจะมีข้าวเหนียวแล้วเขาก็ยังเอาเส้นเล็กนะ มากินกับส้มตำก็เด็ดอยู่นะ อร่อยหลายเมนูทั้งซุปหน่อไม้ยำ แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะ คือเราชอบกินร้านนี้มาก และที่สำคัญคือเนื้อย่างร้านนี้เด็ด ร้านแนะนำร้านที่สามนะคะ ก๋วยจั๊บยวนสูตรอุบลแล้วก็มีไข่กระทะด้วยนะคะ รอบนี้นะคะเราสั่งเครื่องดื่มเป็นกาแฟเย็นแล้วก็ชาเย็นค่ะ ส่วนอาหารจานหลักของเรานะคะ หนีไปไม่ได้ต้องเป็นก๋วยจั๊บยวนพิเศษ กระดูกหมูและหมูยอรสมากนะคะ น้ำซุปดี เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของร้านกันค่ะ
ทุกอย่างไม่มีสารกันบูดไม่ใช้ผงชูรสนะคะ ไข่กระทะที่ใช้เนยสดแท้นะ
อืม
น้ำ แข็งนี่เป็นน้ำแข็งอนามัยใส่ถุงมานะคะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ จากอุบลทั้งหมดเลยนะ
เส้นสดทุกอย่างจากอุบลหมด หมูยงหมูยอเนาะ ที่นี่ใช้เนยแท้นะคะ นี่ อุ๊ย น่ากินมาก
นอกจากไข่กระทะแล้วเราก็ยังสั่งยำหมูยอมาอีกจ้า แต่ใดๆที่หนึ่งเราให้ก๋วยจั๊บยวนจ้ะ ร้านที่สี่นะคะคือชาบูบ้านผัก ร้านนี้นะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าเราเก็บภาพความประทับใจร้านนี้ เพราะเรารู้สึกว่าร้านนี้เป็น ชาบูบ้านผักที่อร่อย ถึงแม้เขาจะไม่ทำแล้วนะ เราก็สามารถตามไปกินอย่างอื่นได้นะคะ ตอนนี้เขาเปิดร้านอยู่ที่ถนนแม้นรำลึกนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีสลัด มีสเต็กอะไรแบบนี้ที่ยังอร่อยอยู่นะคะ ก็ตามไปกินได้ถึงแม้เขาจะไม่มีพวกชาบูอะไรแบบนี้แล้วอะนะ เธอก็ไปตามไปกินอย่างอื่น ฉันว่าร้านนี้เด็ดนะ ฉันชอบสลัดผักเขาสดดีมาก เพราะเขาปลูกผักเองจ้า และร้านแนะนำร้านที่ห้านะคะ เป็นของหวานค่ะ Bitter Sweet ร้านนี้มีทั้งไอศครีม แล้วก็ขนมปังต่างๆนะคะ พิกัดร้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนดารุณาราชบุรี มีทั้งเค้กมาการองนะคะ หลังจากสั่งอาหารเสร็จนะคะ เราก็เดินเล่นนะคะ เพื่อดูดราก้อนบอลแซดชาลาเฮชลา นี่มันโมเดลยุครุ่นเราเลยนะคะ งานน่ารักมากนะคะ ของตกแต่งร้านเขาก็น่ารักมาแล้วค่ะ อาหารของเรา นี่คือวาฟเฟิลและไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เป็นบิงซู ไอศครีมมัทฉะ ใครอยากลองร้านไหนก็ไปลองกันนะคะ